มาค่ะ อันนี้ก็จะทาน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันหอมเจียวที่เจียวเมื่อเย็นทำกับข้าวทำเมื่อเย็นทำอะไรนะทำไข่ลูกเขย กันติดกระทะ จะไม่ใช้เนยนะคะ ใช้เนยจะหอมมาก แต่ว่าเราจะไม่ใช้เพราะว่าเนยจะทำให้ไหม้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาหยอดแป้งกัน กะไม่ถูกนะแป้งอะ ลองดูแค่นี้ดูก่อนว่าเขาจะเป็นท่าไหน ใส่2เส้นพอ เดี๋ยวพอสุกแล้วพี่สโนจะทา มายองเนส เขาจะได้มีรสชาติค่ะ แล้วเราก็ปิดเลย ขนาดใส่น้อยแล้วนะยังหกเลยอะ หกเหรอ หกหรือเปล่า ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ก็พลิกกลับด้านนะ เพราะว่าฝั่งนั้นนะมันจะร้อน มันร้อนไม่ทั่วถึง แต่ถามว่าสุกไหมอันนี้ก็สุกแล้วแหละ เดี๋ยวพี่สโนกลับอย่างนี้ก่อน กลับยังไงดี อย่างนี้แล้วกัน <laughs> ไม่ทั่ว ไม่หยอดละ ปล่อยมันแค่นั้นละ ก็แบ่งๆก็ช่างมัน หกอะมันล้นไปทางนี้ เห็นไหมมันล้นไปทางนี้ กินแบบแซนด์วิชไปเลยสิคะ เพราะว่านี้มันเป็นรสชาติมันไม่ได้หวานมากนะ มันคือแบบมันจืดเลยอะไม่หวานเลย แล้วก็มาใส่อันนี้ให้มันมีรสชาติค่ะ ใส่ปูอัดทามายองเนส แล้วเราก็ใส่ผักลงไปด้วย ผักก็อาจจะแบบเหี่ยวๆ ไม่ใช่เหี่ยวผักมันช้ำ นี่